ถ้าเราทำงานเดียวนะมีความเสี่ยงสูงมากจากหลายๆเหตุผลนะหนึ่งก็คือสภาวะการแข่งขันข้างนอกของแต่ละองค์กรมันรุนแรงขึ้นถ้าเราไม่ perform ก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อยากรวมถึงบางครั้งบริษัทมันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันจึงจำเป็นที่ทุกคนต้องเหมือนเตรียมบันไดหนีไฟหรือมีรายได้ทางที่สองจริงๆแล้วเนี่ยคนเราสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้แต่ว่ารายได้ทางเดียวมันจะมีจำกัดไม่สามารถพัฒนาความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวรวมถึงคนที่เรารักได้จึงจำเป็นต้องหาเวทีเพื่อใช้ศักยภาพของเราในขณะที่เราหาเวทีเพื่อใช้ศักยภาพของเราเนี่ยเรากลับได้หลายเรื่องหนึ่งคือได้รายได้เพิ่มสองได้มีโอกาสเรียนรู้ขยายขอบเขตในตัวเราให้เราเป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถที่หลายด้านเพิ่มขึ้นพอมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นเนี่ย value ในตัวเราก็สูงขึ้นในที่สุดเราก็จะสามารถหาเงินได้มากขึ้นและที่สำคัญก็คือนึกถึงในมุมประโยชน์ที่เรามีต่อสังคมและต่อผู้คนนะถ้าเรานึกถึงประโยชน์ที่เรามีต่อผู้อื่นเราก็จะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นได้มากขึ้นในขณะที่เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยอาชีพมั่นคงหรือไม่มั่นคงเนี่ยเรียกว่าอยู่ที่ตัวเราว่าเรามีคุณค่าที่จะมั่นคงหรือเปล่านะมันไม่ใช่องค์กรมั่นคงแล้วเรามั่นคงละเที่ยวนี้เราต้องมีคุณค่าที่มั่นคงถ้าเรามีคุณค่าจริงเราก็จะมีทางเลือกไปต่อได้แต่ทีนี้คุณค่าที่ทำให้เรามั่นคงเนี่ยมันต้องไม่ใช่คุณค่าจากงานเดียวที่เราทำมาตลอดสิบปีจนเรามองอย่างอื่นแล้วงงไปหมดถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจแค่งานเดียวที่เราทำมาตลอดสิบปียี่สิบปีพอเขามีการปรับเปลี่ยนปุ๊บทีนี้ละเราไม่มั่นคงละแต่ถ้าเรามีโอกาสลองควบคู่คู่ขนานกันไปทำไปทำมาเรากลับได้พัฒนาแล้วก็สุดท้ายอาจจะเจอทางที่เราชอบมากกว่านะมันอาจจะเป็นตัวเราเลยว่าเฮ้ยทำไมมันมีความสุขต่างกันจังเลยเวลาเราสัมผัสทางที่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเราวัดจากความสุขที่เราได้เพราะงานจะดีมันดีจากสองด้านดีจากอารมณ์ความรู้สึกเพราะอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นความรักความผูกพันความกระตือรือร้นที่ทำให้เราอารมณ์ความรู้สึกดีเมื่อเราใส่สิ่งนี้เข้าไปเนี่ยการดึงสิ่งที่มีอยู่ข้างในออกมามันจะดึงได้เยอะแต่ถ้าเราทำแบบเซ็งๆมันก็เหมือนกับทำด้วยร่างกายไม่ได้ทำด้วยความคิดและจิตวิญญาณและหัวใจของเรามันไม่ได้ฟีลลิ่งทำด้วยร่างกายให้มันจบจบผลงานก็ได้แค่ทำจากร่างกายไม่ได้จากความรักที่เราให้กับงานนะเพราะคนส่วนใหญ่บางทีคือชีวิตที่ดีทุกคนต้องการหมดแหละแต่มนุษย์ก็มีจุดอ่อนก็คือติด comfort zone จึงยอมทนกับสภาพชีวิตที่ไม่ดีเท่าไหร่คือทนได้เพราะแลกกับการไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่เทคนิคในการเลือกอาชีพที่สองที่เราใช้เวลานอกจากงานประจำได้นะเช่นหลังเลิกงานห้าโมงเย็นหรือเราหยุดวันอาทิตย์ก็ทำวันอาทิตย์ได้อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่ง สองอาชีพที่สองที่เราเลือกเนี่ยมันต้องให้รายได้แล้วก็ให้การพัฒนาตัวเราด้วยไม่ใช่ไป ทำรายได้อย่างเดียวเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ารายได้ของเรามาจากการส่งมอบคุณค่าเราออกไปถ้ามีแต่รายได้เข้ามาโดยเราไม่ได้มีคุณค่ามากขึ้นเลยรายได้นั้นเราจะได้ไม่นานเพราะในที่สุดจะมีคนแย่งบริการจุดที่เราเคยทำได้แล้วทำให้รายได้เราหายไปได้เพราะว่าจริงๆอ่ะคนเราสามารถถนัดได้อีกแต่เราคิดว่าเราถนัดเรื่องปัจจุบันนี้เพราะเราอยู่กับ comfort zone เราแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องอื่นเราจึงสรุปว่าเรื่องอื่นเราไม่ถนัดเลยทีนี้มันก็มีหลายเรื่องที่เราไม่ได้ถนัดในวันนี้แต่จริงๆสามารถถนัดและเป็นประโยชน์ได้เช่นงานเกี่ยวกับการพบปะผู้คนการเสนอประโยชน์ทางด้านการดูแลสุขภาพหรือในเรื่องของการสร้างรายได้เพิ่มด้วยโอกาสทางธุรกิจแบบใหม่ๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นเรื่องของการพูดคุยกับผู้คนมนุษย์ทุกคนจริงๆเราก็มีสไตล์ในการพูดคุยกับผู้คนตามแบบที่เราถนัดได้ขอเพียงให้เราค้นพบตัวเองแล้วก็ได้รับการฝึกฝนในที่สุดเราก็จะถนัดหลายคนมองว่าเอ้ยเรื่องนี้ฉันไม่ถนัดฉันไม่ชอบทำให้ตัดโอกาสที่จะพลิกชีวิตไปเราลองนึกดูนะว่ามันมีอาชีพที่สองน้อยมากคนจำนวนน้อยมากที่ถนัดกับอาชีพที่สองที่รอเราอยู่เพราะถ้าเราถนัดอาชีพที่สองเนี่ยเราน่าจะเลือกเป็นอาชีพแรกไปแล้วเราก็นึกอีกเหตุผลหนึ่งนะว่างานรายได้ที่สองเนี่ยที่มันจะทำให้เรามีรายได้ที่ดีเราก็คงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างเพราะว่าถ้าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยมันก็คงรายได้ไม่ดีหรอกบางทีสิ่งที่เราได้จากการพัฒนาตัวเรามันมากกว่ารายได้ที่เราได้รับในปัจจุบันอย่างผมนะเป็นลูกจ้างประจำบริษัทหนึ่งแล้วก็ไปขายประกันชีวิตไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายไปรับตลับหมึกมาขายการทำอาชีพพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบพัฒนาเราทั้งเรื่องของ mindset เรื่องของ skill ในการติดต่อผู้คนใช้ทักษะในการทำให้คนอื่นชอบอยากจะสนับสนุนเราฝึกไปฝึกมากลายเป็นว่าพอเรามาทำหน้าที่บริหารกิจการเนี่ยเรามีอาวุธที่ครบในมุมของการจัดการกิจการได้คือคนที่มีทางเลือกมากกว่าเนี่ยย่อมมีโอกาสมีชีวิตที่ดีกว่าอันนี้เป็นสัจธรรมเลยเมื่อเรามีรายได้ทางที่สองได้ฝึกความสามารถมากขึ้นจากทางที่สองมีโอกาสแสดงสุดฝีมือทำให้ชีวิตเรามีทางเลือกมากขึ้นเมื่อมีทางเลือกมากขึ้นโอกาสที่จะสำเร็จก็มากกว่าเดิม